สบายดีทุกคนสบายดีตอนแรกนะจ๊ะ จ๊ะเอ๋
เอาสวัสดีครับ
สบายดี
สวัสดีครับสบายดีสบายดีเดี๋ยวออกจากบ้านก่อนนู่น
ออกจากบ้านแล้ว
แม่ไปเฮิรนบักแอลที่กันเด้อ
ออกกันเด้อ
ยายประมวลนี่ก็
สบายดีบ๊ายบาย
มีครอบครัวครอบครัว อันนี้เอื้อยเอื้อย
พี่โทออก พี่โท
แล้วก็
พี่โทออกกล้องด้วย ยังไม่ยอมซื้อ
อันนี้ก็ดาราเกาหลีดาราเกาหลี
อ๋อดาราเกาหลี
ซองยาฮยอซองยอหลาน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 อันนี้คุณแม่ ป้าเดี๋ยวไปหาบักแอลที่ก่อน ไป เบิ่งเงาะเดี๋ยวข้าม
ไปหาน้อง
ข้ามไปเล่น
ป้าเดียว
มาแต่ใส่
จะตกละ
เข้ากล้อง
อะไรเนี่ย
เออมู
อ๋อโอเคไป
ฮัลโหล ป้าป้าก่อนไปเดี๋ยวมา
ไป
ร้านอาไอ
อ๋อก็ออกเดินทางทุกคนอันนี้จะไปทานอาเหรอ
เกี่ยวกับกิจกรรมทางพุทธศาสนา
อ๋อ ทางพุทธศาสนา
สบายดีพอดีมียูทูบเบอร์จากประเทศลาวมา <laughs> อ้าว นี่
สบายดี
พระนี่อันนี้อาแท้ๆเลยคุณอา
อาของไอ้ชื่อดำทุกคน
อาแท้ๆเลยสบายดี
สบายดี
อ๋ออันนี้มาจากแขวงคำม่วนแขวงคำม่วนสปปลาว
สบายดี โดย
เป็นไงลูกมาเที่ยวเป็นยังไงครับ
เป็นจังเลย
ม่วน
ม่วนบอก
ม่วนโดย
โอ้ม้วนก็
เดี๋ยวจะมีตามมาอีกทีมงานสปปลาว เดี๋ยวให้มาโปรโมทร้านน
เลย
ำมันยูทูบเบอร์มาถ่ายร้านก็คือศาสนาพุทธ
อ๋อศาสนาพุทธ
เป็นขายยังแน่เอา
ขายทุกอย่าง
ขายทุกอย่างเลยเกี่ยวกับ
ขายทุกอย่างเกี่ยวกับพุทธศาสนาพุทธตั้งแต่ บุญวัน เกิดวันตายวันทำบุญอุทิศมีหมดลูก
มีทุก
งานบวชงานแต่งมีหมด
มีหมด
มีหมด
ผักเนาะ
ก็มี
ทุกอย่างเลย
มีเครื่องเกี่ยวกับศาสนาพุทธ
เลาะๆไปมันก็ได้
แมนเบิร์ด
อ๋อมีพัดลม
ไปเบิ้งไปเบิ้งไปเบิ้งอันนี้คือเอาไว้
เอาไว้
เอาไว้ท่านเอาไว้ท่าน
ของทาน
เอาไว้ท่านของท่าน อันนี้สังฆทานอันนี้
สังฆทานทุกคนนั่นคือสังฆทานเนาะสังฆทานทางนั้นเลยเนาะเออครบสุดในร้านเดียวเลยทุกคนก็เป็นเครื่องแบบ สำหรับเฮ็ดบุญเนาะร้านนี้ทุกคนเนาะ กับทางร้านพระพุทธศาสนานี่เองทุกคนเนาะเดี๋ยวกับคือ เพิ่นเว้านะทุกคนเนาะนี่ มีคันหมอกบอกคันหมอกเบ่งทุกคนนี่ มีต้นเงินต้นทองเนาะทุกคนนะ ธูปเทียนทุกคนครบสุดเลย มีได้มงคลนำเนาะนี่
มาอีบอก
นี่
มาแต่แรกทั้งมีทั้งผู้ชาย
ครบทุกอย่างเลยฮ้านเดียว
เอาครบทุกอย่างเลย นี่คืออาทุม อาทุม
สบายดี
อาทุมเป็นน้องของพ่อ
อ๋อ น้องของพ่อ
เป็นน้องของคุณพ่อ
ไทดำ
อ๋อ
ไทดำ
โดย
มาถ่ายคลิปบ่อยอยู่
อ๋อ ถ่ายคลิปบ่อยเลย เห็นอยู่
เห็นอยู่บ่
โดย เห็น เห็น
โอ้ ดี ดี ดี
ไป เดี๋ยวจะไปคำตากล้าก่อน
คำตากล้า เดี๋ยวจะไปคำตากล้า
จ้า โดย จ้า ไปเลาะ ไปเลาะ ไอ้ละไปเลาะ
โดย โดย กันเด้อ
จ้า จ้า
อ๋อ มีพระพุทธรูปพร้อม
เข้าไปเลย
เอาไปเบิ่งเลย มีพระพุทธรูป ขายเครื่องสังฆภัณฑ์ เขาเรียกว่าเครื่องสังฆภัณฑ์
เครื่องสังฆภัณฑ์มัน
เครื่องสังฆภัณฑ์ก็คือเกี่ยวกับพระ เกี่ยวกับอันนั้นแหละ เครื่องสังฆภัณฑ์ เวลาจะไปเข้าวัดเข้าวา มีนี่เครื่องสังฆภัณฑ์
อ๋อ เครื่องสังฆภัณฑ์ทางเทิง
สังฆภัณฑ์ อันนี้เขาเรียกว่า
สังฆทาน
ห่อหยัง ห่อสังฆทาน
ห่อสังฆทาน
ห่อสังฆทาน นี่ห่อสังฆทาน
สังฆทาน
ขายเกี่ยวกับห่อสังฆทาน เสร็จแล้วก็เครื่องสังฆภัณฑ์ แล้วก็พระพุทธรูป คนที่ต้องการที่จะเอาพระพุทธรูปไปบูชา แล้วก็เอาไปถวายวัดนะ ไป เดี๋ยวเฮามีแผนเดินทางไปกินมะเงาะ
กินมะเงาะอยู่ที่ <laughs> บ้านไอ้นิพนธ์ ได้ไปกันเด้อ ยังโดนอยู่
ไปโดนโดนอยู่
โดย
โอเค
โดนอยู่สองสามมื้อ
นานๆ จะได้เที่ยวให้คุ้ม
อ๋อ โดย โดย ไป อ๋อ อันนี้จะเป็นบ่อนไปเอารถบ่
เออ รถจอด
อ๋อ รถจอดทางนี้ ไป เดี๋ยวขึ้นรถกันทุกคน
เขยลาว อันนี้ก็บ้านเขยลาว
อ๋อ บ้านไอ้เขยลาว
อันนี้ซื้อใหม่อันนี้
อ๋อ ซื้อใหม่เนาะ
พุ้น อันนั้นเก่า
อันเก่าทุกคน ฮอดแล้วทุกคน ทางเข้าบ้าน อยู่บ่เนาะ อ๋อ เห็นรถอยู่
ทีอันนี้นะ
น้อง LT เดี๋ยวไปเบิ่งกัน ดนละบ่ได้เห็น โอ้ ขี้ตม
ขี้ตม
โอ้ ไปทุกคน ไปพี่ โอ้ ขี้ตม ก็คือรถหากะล้างใหม่ทุกคนเลย ก็เลยระวังแน่หนึ่ง โอ้ แพงรถหน่อยเด้อ ก็คือส่วนนั้นเนาะ
มันสิได้แพง
แถวนี้นะทุกคน ก็คือแบบปานถังขยะทุกคนเลย <laughs> บ่อยากให้เว้าเลย นี่ ตัวนี้ก็เอาถ่านมาใส่เนาะ เพื่อให้มันดูดกลิ่นอับทุกคน แล้วก็ซื้อเอาน้ำหอมมาพร้อม
เออ แหละ
นี่ให้รถหอม เออ เดี๋ยวนี้ไปตาจะขึ้นน้องอยู่รถนี่ก็ได้ แต่เหลือแล้ว ไป ลงกัน ว้าย ชุบ ว้าว ออกมาจากรถฮ้อนวาบเลยทุกคน กับฝนตกเนาะ ฝนตกทุกคนเลย อยู่กันหรือเปล่า อยู่กันหรือเปล่า
โอ้ มันได้เก็บเนาะ
โอ้ย ยังอ่ะ
เอ๊ะ ยังน่ะ
เก็บเห็ด
ต้มเห็ดบ่เนี่ย
แม่น อ๋อ ต้มเห็ด
เห็ดหยัง
เห็ดขม เห็ดขม กำลังต้มน้ำเลย กำลังสิแกงเห็ดดีกว่าทุกคน โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ครับผม ครับผม โอ้ ครับผม โอ้เห็ดหลายแท้ อันนี้เห็ดโคนบ่
ซื้อเอาเก็บ
เห็ดขม ป้าไปเก็บเอา
ผู้เดียวอ่ะ
ต้องได้
ผู้เดียว
ป้าไปหน้าคนเดียว
โอ้มันซื้อแล้วอันนี้นะอีรีบเดี๋ยวนี้นะ
ไปเก็บมา
อ๋อไปเก็บมาติ
ไปเก็บกับไผ
ป้าคือได้หลายแท้ เก็บผู้เดียว น่ะอ๋อบอกเราแบกมาตั้งสามขยัง
กระส้มแนวนี้
โอ้อันนี้มันซื้อเอาได้เอาไปขายปะ ขายตลาดปะ
ขาย
ไปขายตลาดบ่
ต้มไปกิน
บ่
ก็ไม่กินเลย
โอ้เห็ดขม
โอ้เห็ดขม
ยอดเลย เวลาไปจะตัดคลิป
โอ้ หลายแท้
โอ้ สุดยอด
เอ๊ะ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  จะเอ๋ จะเอ๋พี่แอลไปใช้ แอลเด้
ปาติโต
เห็ดหลายเลยทุกคน
ซื้อละ
อู้มังเงาะ
งึดงึดงึด หาได้หลายปานนี้
เนาะหลายนะ มันมีหลายก็ได้หลายหลีได้ล่ะ จะได้เอาเป่าไปสู่คนได้นะ โอ้ทุกคนเห็ดขมเนาะ ใจร้ายหลาย
นี่ก็นี่ไปเก็บน้ำบ่ได้ไปเนาะ
บ่ได้ไป
ป้า เอ็ดปิ่นเก่งค่ะ
แสดงว่าแต่ละกอแต่ละกอนี่คืออยู่เป็นจุ่มเลย
นี่ก็บ่ทันคน
ยุ่งกัดแขนเต็มเลย
มันน่ะตุ่มขึ้นเลย
ขึ้นตัวนี้
ผื่นขึ้นเลย ผื่นขึ้นแขนเลย
บงตัวน่ะบงกัด
ตัวบงหารตอดไปจ้ะ
อืม
เห็ดขมทุกคนนะได้หลายหลาย
อืม
มังเงาะ
เงาะโรงเรียนครับ
เงาะโรงเรียน
โรงเรียนครับ โอ้ขอบคุณภูมิกับอาคมครับ ขอบคุณภูมิกับอาคมนะครับ
จ้า
ครับเคยเล่า
เนาะ
มันปิ่นนะครับ เอามาฝาก เป็น
เงาะโรงเรียน
ที่ไหน บ่ได้ไปเพราะว่า ผู้กับอาคม เพิ่นปลูกเงาะ เป็นสวนเลยอ่ะ
เป็นไร่เป็นสวน
เป็นสวนเลย เป็นนั่งย่างกินอยู่ต้นเลย
สอนอย่าไปเบิ่งเลยเนาะ <laughs> มีโอกาส
เขาก็เก็บอยู่
กำลังเก็บอยู่ จะเป็นมะเงาะโรงเรียน
อยู่ใกล้ๆนี่บ่ไกลประมาณ30 โล
บ่ได้ใส่ปุ๋ยไงเนาะ บ่ได้ใส่ยาไง
บ่มียาครับบ่ได้ใส่ยา ก็กัดกินเลย
เอามาฝาก
เอาเหรอกินเลย
กินเลย
อ๋อ
ซื้อมากิน
อ๋อ ขอบใจแม่ปิ่นหลาย
อาคมเอาฝากอันนี้เอา
ขอบใจผู้กำกับนำ โอ้เป็นแบบนี้เลยเอามาแบบ
นี่คือเงาะโรงเรียน เงาะโรงเรียนไหมลูก
เงาะโรงเรียนบ่
เบื่อแล้ว เป็นเบื่อแล้ว
ไง ไหนใจแนมเบิ่ง อย่ากินเยอะแกะให้ร้าน
โอ้ย
แอะแอะ
เบื่อ
<laughs> เบื่อแล้วนะ เอาซิลินแมงวันเลยบัดนี้ สบายดีทุกคน ก็ออกมาจากบ้านอายิพลนะทุกคนเนาะตอนนี้ก็คือเราก็อยู่ที่ตลาดสดอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครจ้า กะเขาก็มาเลาะตลาดอยู่ที่อำเภอบ้านม่วงครั้งแรกทุกคนกะมีงบอยู่300แทน เดี๋ยวจะซื้ออีกอย่างนะก็ไปเบิ่งกันทุกคนเนาะ สิได้อีกอย่างแน่นอนนี่ไปไปเบิ่งกันทุกคน300คนน่ะโอ้ได้หลายเลย เขาหากันเริ่มเปิดเนาะ
ยังเข้ามายังเข้ามา นี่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 
อ๋ออันนี้มีหยัง
สบายดีสวัสดีครับ
สบายดี
อันนี้เป็น ถามดูขายยังนี่
ขายอีหยังเนาะนี่ ขายหมูปิ้งทุกคน
ขายหมูปิ้งแซ่บปะ
แซ่บบ่
แซ่บนี่เป็น
แหมต้องแซ่บแน่นอน
คุณครูนะนี่เป็นอาจารย์นะนี่เป็นอาจารย์สอนีนักเรียนนะเนี่ย
พูดบอกสบายด อืมบอก
มี
อันนี้ย่ามอย่าง
อันนี้ตูด
ตูด
อันนี้ตับตูดตับ <laughs> หมูปิ้ง
ตับ ตูดตับ หมูปิ้ง
ปะเข้ามาในเข้ามาในเดี๋ยวมาเบิ่ง
ปะ เดี๋ยวรอเลาะมาก่อนทุกคน
เดี๋ยวมาเบิ่งร้านโรตีในตำนาน
อ๋อ
โรตีในตำนานมื้อนี้
สบายดี สบายดี
สาวลาวอะเนี่ยสาวลาวอะเนี่ยสบายดีสบายดี
โรตี
โรตีอันนี้เป็นบังมาจาก อัฟกานิสถาน
อัฟกานิสถาน
บังมาจากอินเดีย
อ๋อ
ไปอินเดียมาได้สาวไทยมันติดสาวไทยมันก็เลย
อ๋อ
ล้ำล่าจากอินเดียมากกันมาอยู่ประเทศนี้เนาะเอาโรตีใส่ไข่นะเดี๋ยวมื้อนี้เอา
<laughs> เป็นคนไทยแล้ว
มาเบิ่งกันเนาะปะตามมา
เนาะไปเดี๋ยวจิมาเบิ่งเนาะเลาะเบิ่งก่อนเนาะ
ครับ
สบายดี ของอยู่ของกินหลายเนาะ อันนี้ก็เป็นปลานิลปลากระซังหมดนะ ปลาดุกพร้อม <laughs> ครับ
เอาบ่เพิ่นว่า
เอาบ่ <laughs> โอ้อันนี้หอมเลยอ่ะ
เอาบ่เอาบ่ นี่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  นี่ที่เด็ดนี่ที่เด็ดอันนี้ซีนงัว
ทีเด็ดบ่ทีเด็ดคือหยัง ซีนงัว
เนื้องัวปิ้ง
โอ้กำลังแห้งๆเลย
นี่คือเป็นเมนูกินได้เลย
อืม
ย่างกินได้เลยแซ่บหลาย
สบายดี
เป็นเนื้องัว
อยาก
เป็นเนื้องัวฮะ
อยาก
ยากบ่เอา
อยากกิน มาขายข้างไหน
เลือก อันละ20
พวงละ
พวงละ 20พวงละ20
20 บาท อ๋อ อันนี้ซีนอย่างนี้ซีนคือกันบ่
งัว
เอาไปนี่ดีกว่า พวงละ 20เอา
เอาจากพวงมีงบอยู่300เอาจาก2พวงไหม
สองพวงนะพวงหนึ่งคือหน่อยกันไปโอเค
กินกับเขา
เอาสองพวง
รับประกันความแซ่บเนาะ
อืม
รับประกันความแซ่บนี่เพิ่นมีเนี่ยนี่
อันนี้ อย่างอันนี้ข้าวจี้
ข้าวจี ข้าวจีท่าไข่
อืมเป็นเซฟเนาะ
อันละ10 บาท เอาอยู่บ่
ก้อนละ10 บาทแซ่บอยู่เด้
กินครับอัน
เอา
เอาอันนึงอันนึงพอ
สอง อ๋อ
จะเกินงบเฮา
โอเคโอเคเอาอันหนึ่งก็ได้
เอา2ก็ได้เอา
เอาสองอ่ะสองกระเทิน <laughs> สอง
ขอบคุณค่ะ
นี่
โอ้
2 2เอาใส่งบไปเท่าไหร่ละ
เมื่อกี้ทาไข่ อืมเมื่อ60ละ
60แล้วย่างเข้ามาแป๊บเดียวหมด60แล้ว
<laughs> อ่ะทุกคนเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ
เอาไปต่อไปต่อ
อืม
มีปิ้งปลา
ปิ้งปลา
ปิ้งปลาไข่ด้วยนี่
โอ้ปิ้งปลาไข่บ่
ปลาไข่
ไข่
ปิ้งปลาไข่ปิ้งปลาดุก โอ้เห็ดขม
เห็ดขม
ไม่เห็ดขมปะ
แม่นเห็ดขม
เห็ดขมกำลังออกเลยมันเอาเห็ดตรงนี้
อากาศมันร้อน
อากาศมันร้อนมันเอาเห็ดป่ะ เดี๋ยวพาเบิ้ง ทั้งพีทั้งผีเดี๋ยวเข้าไปในตลาด
บ่
นี่ปลานิ่นปลานิ่น
แดดเดียวจ้า
ปลาดุกแดดเดี่ยว ปลาดุกแดดเดี่ยว ปลาดุกแดดเดี่ยวไปเข้าไปในซอยนี่วะย่างเข้าไปย่างเข้าไป
ตลาดใหญ่เลยเนาะ
ตลาดใหญ่ ตลาดใหญ่เอาไปสาวขมวนวันนี้ พาน้องนะฮะมาเลาะตลาดอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับก็เป็นตลาด ที่ถือได้ว่าตลาดใหญ่มากเลยนะฮะตลาดใหญ่มาก
ไม่อยาก
อันนี้หวกอันนี้หวก ผู้จักหวกบ่บ้านเจ้าเอิญอย่าง
ลูกกบลูก
ลูกกบลูกออดลูกหวกลูกหวกกันเลย เจ้าประจำเลยเจ้านี่
บ่
มาบันไดก็เห็นแต่เราใส่ขี้อยู่ <laughs> ไปะย่างเข้าไปเบิ้งข้างในเลย อะไรครับ โอ้บไดออกครับกะนี่ฮะผ้าสาวเล่าวมาเองเลยก็เลยบไดออก
ไอ้ก็ได้ผู้สาวมาก
โอ้น้องครับน้องทีมงาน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 ไป
ปะเลาะต่อ
เดี๋ยวเบิ้งขวามือเลยเบิ้งขวามือป่า
โอ้ปลา
เจ้าว่าป่ายังนี่
ปลา อย่างเนาะปลาตองบ่
ปลาตองบ้านเจ้าบ่จิกซีเนี่ย ปลานาง
อ๋อปลานาง
สุดยอดแห่งป่าราชาปลานะราชาปลาน้ำของ
บ่
นี่แหละคือปลานางโอ้ยเบิ้งอยู่นี่เป็นปลาตองนะพี่เนาะ ไปไป เอายางเบิ้ง ขวามือนี้เป็นเห็ดนางฟ้านะ เห็ดนางฟ้าเพราะว่านางฟ้าเพิ่นขาย มาแต่ละเธอก็เห็นเพิ่นตลอดไม่เป็นนางเอกสองผู้ไทยดำเนี่ยนะ นางเอกมาบัดใดก็
บ่มีเฮ็ดเทวดาบ่
น่ารักมาบัดใดเพิ่นก็ยังสาวคือเก่าอยู่สาวโสดได้นี่สาวโสด
รู้ได้ว่าเขาโซ่
โอ้ยยังบ่โสดบ่ โอ้บ่โสดแล้วติตายแล้ว เอา ดีใจน้ำซะ ไป นี่เห็ดขมกำลังมา
ผม
เห็ดเพิ่งเข้า
โอ้เห็ดเพิ่งเข้า เห็ดเพิ่งเข้านี่เอิ้นว่าเห็ดเพิ่งเข้าเห็ดเพิ่งเข้าเคยกินปะ บ่เคยบ่
บ่เคย
บ่เคยเนาะ
หรือว่าคำเว้ามันต่างกันบ่
นะ
ก็เลย น่าจะ
นี่เดี๋ยวเรามาเบิ่ง สวัสดีครับ นี่ขายยังไงนี่
โลละ350
กิโลละ350เข้าไปอยู่ตลาดกลางดงเท่าไหร่
โลละ600
โลละ600 500
หนังจ้านี่แต่หนังล้วนๆล่ะ
เห็ดเพราะ
อ่อนอยู่มาเบิ่งแม่
ก่อนอยู่บ่
ขายซื้อนี่ล่ะเอ้ย
350
มือเนี่ยกลับมาใหม่
350เดี๋ยวอันนี้น่าจะซื้อไปให้ยายมุ่นแก่
เนาะ
เฮ้ยมันรับประกันความอ่อนแม่นบ่มัน
ถ้าละแก้กับสีดำๆเท่านั้น
สีแก้กับสีดำๆเนาะ
ประมาณสำนัน
นี่คือ
เห็ดเพาะ
เห็ด
อันนี้คือเห็ดขม
เพาะ อันนี้เห็ดพะเหลออันนี้เห็ดขมเนาะ
เห็ด ขม
เห็ดขม
เห็ดยูคา
เห็ดขมเห็ดยูคา มันเกิดใกล้ๆกับต้นยูคา
แม่อันนี้ก็พริกบ้านสวยมาก
เอางบประมาณเท่าสิว่าจังไดอันนี้คืออย่างรู้วะแมนคอลฟิลคอลฟิล ไปเดี๋ยวย่างเมืองก่อนเด้อ ครับ เอาอันนี้คือราชาป่า ราชาป่า
แค่นี้เลย
นะเท่าแก่ป่า <laughs> เห็ดขมหลายอะจะเอาไปแกงปะ เอาไปแกงปะ
บ่เคยแกงเลย
บ่เคยแกงบ่
บ่เคยชิมมึง
พวกแม่อายฮากามาเมื่อกี้นี่
อ๋อ
จักเราซื้ออย่างไปแน่
ให้เราแกง
อันนี้กับป่า ป่าน้ำของนี่เฮ้ยป่าน้ำสงคราม เออป่าน้ำสงครามนี่เขาจึงเอิ้นว่าปลาตองนี่
อ๋อปลาตอง
นี่ปลาตองเมื่อกี้ปลานางเหมือนปลาตอง ร้านนี้เป็นร้านขายป่าอย่างเดียวนะขายป่าแล้วก็มีอันนี้เพิ่ง กินเป็นปะ
เป็น หวานหวาน
บ่สิกินอยู่บ่
เดี๋ยวเว้นก่อน <laughs> งบ
เอาปะ งบมันน้อยวันนี้
มันน้อย
ใช้งบจำกัด
แม่ทุกคนเป็นงบจำกัดไหม
ไปพามา survey ซื้อเดี๋ยวเข้าไปซอยนี้ดีกว่า สวัสดีครับแม่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีแม่
เชอรี่
อันนี้คือเห็ดเพาะตัวน่ะ
เห็ดเพาะจ้า200จ้า
โอ้200 200ตลาดใหญ่ปะ
ตลาดใหญ่เลย
ตลาดใหญ่มื้อนี้ของยังน้อยอยู่เด้
บอก
เนาะแหม่เนาะของน้อยมื้อนี้น่ะของน้อย
ตลาดใหญ่เลย
เราจะเบิ่งอย่างไร อันนี้ก็เห็ดเตือน เห็ดฟาง
เห็ดเฟือง
เห็ดเฟืองเห็ดฟาง
มาอยู่กินหลายอยู่
อันนี้ก็สำเร็จรูปไข่ตุ๋นก็เป็นตะกินเนาะไข่ตุ๋นน่ารักดี
อันไหนเนาะ20 บาท
ตะมุตะมิดี
20 บาท
เลย
ก็อยู่ประมาณนี้ อยู่ประมาณนี้อยู่นี่เต่ากินเต่าวะ
เต่า
นี่กินเต่าวะนี่เต่า เห็น
ปล่อยบ่
ผู้ใดสิพากินเต้า <laughs> เขาซื้อไปปล่อย
บ่
เขาซื้อไปปล่อยเอา
เขาไปซะ
เอาเดี๋ยวยางเลาะเบิ่งก่อนจังหน่อย
คือค่อยๆมันคือเตานี่เหรอ
หึ <laughs> เอา บัดนี้ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา มื้อนี้ของน้อย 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 เดี๋ยวเฮาย่างเบิ่งบรรยากาศ เลี้ยวขวามั่งนี่ เออ เข้าซอยนี้เลย เข้าซอยนี้เลย อันนี้ร้านขายหมู สวัสดีครับ ร้านขายหมู อูดๆ เลย <laughs> เอา ซื้อ เอาบอกราคาเด้อ
เห็ดเผาะ พอดี 175 บาท
180 แม่นบ่
พอดีรวมใส่กับผักอีตู่นาง
อ๋อ
พอดี 180
เฮาเหลือเงินเท่าไหร่บัดนี้
เหลือเงินอยู่ 60 บาท
60 บาท เอาติดกระเป๋าไว้เพื่อย่างไปเตะถาดข้าวปุ้นเขา
แม่
เออ ไป เอา โอเค เงิน 300 เฮาได้หยังแน่ ให้เบิ่ง มี
ได้ซี้นแห้ง แล้วก็ข้าวจี่ เห็ดเผาะ แล้วก็ผักนางตู่
โอเค ไป เรียบร้อย เอาป้า เดี๋ยวเฮาเอาไปเอ็ดกินดีกว่ามัน
เนาะ
ไป
สายไข่ครับ สายไข่
สายขายนะ สายขาย สายนมไหม
สายทุกอย่าง
สาย
สายทุกอย่าง
โย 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 โย
บ่มี
โย
บ่ติดลิขสิทธิ์ใช่ไหม
ไม่ติดหรอก
ครับ ยาว
เพลงยาวๆ อย่างนี้ไม่มีลิขสิทธิ์
แผ่นเดียว
ร้านดังนะนี่ ร้านดังนะนี่ ออกรายการภูไทดำ
ครับ
คนดูเป็นล้านเลยนะ
วันหนึ่ง วันหนึ่งเขาจะเอามาตะนอก จะว่าให้ฟังอยู่ในแผน
เรียบร้อย โย่ เอากัดมาดู
มาชิมทุกคน
ร้อนนะ
ฮ้อนนะ
ร้อน
เนี่ย
ครับ
สูตรแท้ๆ จากอินเดีย
บอก
เราเป็นคนอินตาลาเดีย อินเดียสกล อินเดียสกลนี่แหละเนาะ <laughs> ไป โอเค
ครับ ขอบคุณครับ
เอาว่างเลย
ไป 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 เอามา กินไป
ครับ
ได้ยังไงเนี่ย
แล้ว นี่ เดี๋ยวเห็ดเผาะนี่มาให้แม่ของอ้ายแขก อ้ายผู้ไทดำ มาเฮ็ดให้กินทุกคน ก็บ่เคยเฮ็ดเนาะ ไป
เฮ็ดเองก็ได้มั้ง ให้เราบอก
บอก
เออ ไป เข้าไป
วันนี้มาชิมฝีมือของ
แกงเห็ดเพาะแกงเห็ดเพาะ
แม่ไอแข็งทุกคนเนาะ
เอา
<laughs>
นี่คือแม่ครัว
แม่ครัวบ่
แม่เชฟเราเป็นแม่ครัวประจำวัดดงหวาย
โอ้
นั่นนั่น
พระอาจารย์อยู่วัดดงหวาย
อ๋อ
โอ้ยน้ำไหลแท้เนาะ
ติดใจฝีมือเพิ่น
อ่าน
สุดยอดถ้าเพิ่นบ่ไปนี่โทรตาม
โอ้บ่
โทรตาม โทรตาม
นี่
เอาตะไคร้มาทุบใช่แน่
ตะไคร้ตะไคร้นี่เนาะ
ตะไคร้ตะไคร้
โหนึงโหนึง
หมูใส่หมกเผ็ดเลยทุกคนแล้วก็ใส่น้ำ แล้วก็ใส่เห็ดเผาะลงไป แล้วเราก็จะมาทุบตะไคร้ทางพุ้น
เอา
ทุบให้มัน
เอาโหบ่
บุบุมา
โหนึงก็พอ
บ่
ตึ๊บ
ที่มัน
รู้สึกว่าน้ำหน่อยเนาะ
ว้ายมันหลายพูดอะนะ
บอก
ไม่ใช่จะอ้อ
เออ <laughs> อืม
มันนั่น
เออเดี๋ยวน้ำเห็ดมันก็ออก นี่
น้ำเห็ดมันหลายไปเด้อ
ใส่ตะไคร้แล้ว
น้ำจากเห็ดมันจะออกมา
อ๋อบอกอันนี้ก็จะใส่ชะอมใส่ผักเหม็นทุกคน
เออ
ผักเหม็นหรือชะอม
ผักหอม
เพิ่มความหอม
น้อยพอบ่
พอแล้วพอแล้ว
ไปอีตูเนาะ <laughs> ไม่ได้ใส่หัวข่าบ่
มีใส่แล้วใส่น้ำปลาแดกก็เด้อ
เห็น อ๋อ
ไหนแม่
อ๋อใส่น้ำปลาแดกเลยเหรอ
ไหนเบิ่งนี่โอ้นี่
โอ้ อ๋อใส่น้ำปลาแดกลงไปเลย
เออใส่น้ำปลาแดกนัว
อืมเอานึกกับปลาแดกคือกันบ่
ปลาแดกคือกัน
อืม ใส่น้ำปลาแดก
เอาใส่ผงชูรสราชาชูรส
ราชาชูรสอ๋อ
โอ้เบิดลิขสิทธิ์แล้ว
หมดแล้วบ่เศร้าแล้วบ่
เบิดละ เศร้าละ
เอาเราคือเศร้าเหรอ
เศร้าละ
<laughs> โอเค
อ๋อเพิ่นเศร้าแล้วจะพ่อผมเห็นเพิ่นมา
อืมเสร็จแล้ว
ดอกระดับฝีมือยายมวนบ่ต้องซิมเลย
เนาะ
ไปแล้ว
<laughs> แกงเห็ดเผาะทุกคน
แกงเห็ดเพาะฮะโอ้โห
อืม
เอา
กรุบกรุบเลยเนาะ
สำนีก่อนปลาเฮา
เอารถน้ำก็เอานะแม่
อืมกินซ้ำนี้พอแล้ว
น้ำมันก็ กึบกึบกึบเอาน้ำมันพอดีบ่ต้องสดดอกปะ
เนาะ
ไป
เดี๋ยวเราไปนั่งกินหน้าบ้านกันทุกคน
เรียบร้อยครับไปหน้าบ้านเลยปะ
ไป
ถ้าเขาตำ
ไป คลิกของยายบะม่วน เพิ่นมักแบบน้ำคุกคิก เอาชิมมันก่อนเด้อ
แกงเห็ดเผาะ
น้ำคุกคลิก
อืม กรุบกรุบบ่
กรุบเลย รสชาติเผ็ดอยู่นะ
โอ้
เผ็ดอยู่นะ
เอาเผ็ดคงสิเผ็ดเนาะ ใส่หลายอยู่ได้เหรอ
มาให้โหกินแกงให้เพาะ
ออเดอร์
กินอยู่อ่ะ บ่เอาเนาะ
<laughs> เอาบ่
ฮะ
<laughs>
ทำไมฮะแกงเห็ดเพาะ
อืม
กินปีละเถอะ
อืมเนาะ
ครับ
ปีหนึ่งซื้อที่หนึ่งก็ได้นะอืม
กินปีละเถอะ
พอได้ชิมทุกคน
ก็ขึ้น
ถึงว่าจะแพงก็ตามนะ
นะ เป็นเห็ดมหัศจรรย์เนาะ
คือก้อนหินเนาะ
เป็นกลม
ก้อนหินเลย
เกิดมาได้ไง เห็ดมหัศจรรย์ เห็ดมหัศจรรย์
เออ
มาน้ำลายไหลแล้ว
<laughs> ไอคือ อืม มา มากุกมากิกแท้ ตะมุตะมิแท้ มาทุกคน ชิมดูก่อน กรอบ กรอบเลย
กรอบนะ เป็นเห็ดที่แมงวันมักตอมอีหลี <laughs> เห็ดอันนี้
ครับ
เป็นเห็ดที่แมงวันมักตอม ไหนขาย ลูกแม่ค้าขายอยู่ โอ้ แมงวันเต็ม มันเป็นหยัง มันได้กลิ่น มันได้กลิ่นหอม
มันมีกลิ่นหอม
มันได้กลิ่น
ชนิดนี้
มันได้กลิ่นหอม มันได้กลิ่นของเห็ดเนาะ
มา
คำใหญ่แน่ ตึ๊บ ตึ๊บ โอเค
เข้าเลยทุกคน
มากินนำกันครับ หน้าบ้านเลยครับ หน้าบ้านเลยนะ เอา ก็ฟินเนาะ
ขนม
ขนม
ข้างในคือแบบ
สอดใส่
นะ
สอดใส่
เป็นสอดใส่
มันมีแบบนู่นนี่ขาว มันแบบตัวดำเนี่ย ตัวแก่อะ
โอเค
ถ้ากินช่วงนี้จะเป็นเห็ดอ่อน เห็ดอ่อน ถ้ากินอีกช่วงนึงนี้มันแก่แล้ว
โอเค
มันเริ่มแก่แล้ว ถ้าแก่เขานี่กินคือกินขี้ดินเลย ผักชะอม
แซ่บ มาเด้อ เอาข้าวให้
เอาแม่แม่
บ่แล้ว ท่านได้กิน
เอาข้าวร้อน
ท่านได้สุกข้าวก็ได้
นั่นเดี๋ยว
ข้าวร้อนๆ ว้าว